วันนี้เราจะมาพูดถึงการเล่นเกมในรูปแบบใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งคอมพิวเตอร์เครื่องแรงๆ หรือเครื่องเกมใหญ่ๆ เลย การใช้งาน GeForce Now ซึ่งเป็นบริการ Cloud Gaming ที่หลายคนเริ่มจะรู้จักมากขึ้น แต่จริงๆ แล้วมันทำงานยังไง และช่วยให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้นยังไง วันนี้พวกเราชาว GamingDose จะมาเล่าให้ฟังกัน หลายคนอาจจะสงสัยว่า GeForce Now คืออะไร ง่ายๆเลยครับ GeForce Now คือบริการ Cloud Gaming ของ NVIDIA ที่ช่วยให้คุณสามารถเล่นเกมที่มีกราฟิกสุดล้ำจากเซิร์ฟเวอร์ที่มีประสิทธิภาพสูง แทนที่การใช้คอมพิวเตอร์หรือเครื่องคอนโซลที่สเปคแรงๆ เพียงแค่คุณมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่ดี คุณก็สามารถเล่นเกมได้แล้ว โดยไม่ต้องกังวลเรื่องสเปคคอมพิวเตอร์หรือการดาวน์โหลดเกมให้เสียเวลา และก่อนจะเริ่มใช้งาน อยากให้เพื่อนๆรู้ข้อมูลเบื้องต้น เกี่ยวกับสเปคขั้นต่ำของคอมพิวเตอร์ ที่เราแนะนำให้ใช้กับ GeForce Now เพื่อการเล่นเกมที่ลื่นไหลสุดๆ สำหรับฮาร์ดแวร์ฝั่ง PC หรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ย ก็ต้องการระบบปฏิบัติการ Windows 7 เวอร์ชัน64 บิต หรือว่าใหม่กว่า ส่วน CPU จะขอเป็น Dual Core ความเร็ว 2.0 GHz ขึ้นไป หน่วยความจำหรือว่า RAM จะอยู่ที่ 4 GB ขึ้นไป ส่วนการ์ดจอ GPU จะต้องรองรับ DirectX 11 หรือว่าใหม่กว่า ส่วนทางฝั่งของ Mac จะต้องการอุปกรณ์ Mac อะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น MacBook Air iMac หรือว่า Mac Pro รุ่นตั้งแต่ปี 2009 เป็นต้นมา แต่จะต้องสามารถติดตั้ง Mac OS รุ่น 10.11 หรือว่า El Capitan ได้ ส่วนมือถือนั้นฝั่ง Android จะใช้ได้ทุกรุ่นที่เป็น Android 5.0 เป็นอย่างต่ำ แล้วก็ Support OpenGL ES 2.0 ขึ้นไป ส่วนฝั่ง iOS แล้วก็ iPadOS นั้นขอเป็น iOS 14.5 ขึ้นไป และนอกจากนั้นเรายังสามารถเล่นเกมผ่าน GeForce Now บน Smart TV ได้โดยตรง โดยมีข้อแม้ว่าขอเป็นยี่ห้อ LG หรือว่า Samsung ในช่วงปี 2020 เป็นต้นมา แต่ถ้าทีวีของคุณเป็น Android TV อยู่แล้วก็สามารถเล่นได้ทุกยี่ห้อ แต่ว่าขอเป็น Android TV 5.0 เป็นอย่างต่ำครับ ส่วนความเร็วในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนั้น ในความละเอียดระดับ 720p ที่ 60 เฟรมนั้น ขอความเร็วเพียงแค่ 15 เมกก็เอาอยู่ ส่วนระดับ Full HD 1080p นั้นจะขอเป็น 25 เมก ระดับ 1440p ที่ 120 เฟรมนั้นจะขอเป็น 35 เมก และสุดท้าย 4K 120 เฟรมจะขอเป็น 45 เมกขึ้นไป นอกจากนี้ทาง NVIDIA เขาก็ยังแนะนำให้ใช้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบสายอินเทอร์เน็ตหรือว่า Wi-Fi คลื่น 5 GHz เพื่อความเสถียร และก็ต้องมีค่าความหน่วงหรือว่า latency ต่ำกว่า 80 มิลลิวินาที ในการเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ของ NVIDIA ด้วยนะครับ ทำไม GeForce Now ถึงเป็นทางเลือกที่ดี ลองคิดภาพนี้ดูนะครับ ถ้าคุณมีคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าหรือว่าโน้ตบุ๊กที่ไม่แรงมาก แต่คุณก็ยังสามารถเล่นเกมใหม่ๆได้ทันที เพราะว่า GeForce Now สามารถใช้งานได้บนคอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้มีสเปคที่สูงมาก GeForce Now จะสตรีมเกมจากเซิร์ฟเวอร์ที่มีความแรงสูงแทน ทำให้คุณสามารถเล่นเกมที่สเปคสูงๆได้อย่างลื่นไหล ในฮาร์ดแวร์แบบเก่าๆ และเรื่องที่ผมชอบมากของ GeForce Now ก็คือ เราไม่ต้องดาวน์โหลดเกมหรือว่ารอการอัปเดตอะไรเลยครับ พอสมัครแล้วก็สามารถเข้าเกมได้ทันที ไม่ต้องเสียเวลานั่งรอโหลดนานๆ หรือว่ายุ่งยากกับการติดตั้งเกม แน่นอนว่าในบางครั้งก็อาจจะมีเรื่องของการรอคิวเข้ามาบ้างตามแต่ช่วงเวลา แต่โดยรวมแล้วการใช้งานก็ถือว่าสะดวกสบาย เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเล่นเกมแรงๆ และสิ่งที่ทำให้ GeForce Now แตกต่างจากการเล่นเกมทั่วไปก็คือ คุณสามารถเล่นได้ทุกที่ทุกเวลา เราลองเล่นทั้งที่บ้านในวันหยุดสุดสัปดาห์ หรือแม้แต่ระหว่างที่เดินทางไปทำงานก็ได้ครับ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถเล่นเกมได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นจากมือถือหรือว่าโน้ตบุ๊ก หรือแม้แต่การมานั่งทำงานที่ออฟฟิศ ถึงจะเป็นทีมงานทำสื่อเกมแบบ GamingDose แต่บางครั้ง PC ของเราก็ไม่ได้แรงกันทุกเครื่อง หรือมีพื้นที่ลงเกมกันได้ทุกเกม บางทีเราก็อยากทดสอบเกมนั้นเกมนี้ หรือแค่อยากนั่งเล่นเกมระหว่างพัก หรือบางคนก็ใช้ Mac แต่ GeForce Now ก็เข้ามาเป็นตัวช่วยให้พวกเราในส่วนนี้ได้ เรียกได้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องพกเครื่องคอนโซลหรือว่าคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ๆไปไหนมาไหนอีกต่อไปนั่นเอง แล้วก็เรื่องที่ประทับใจอีกเรื่องก็คือ GeForce Now ช่วยประหยัดเวลาได้เยอะครับ เราสามารถเล่นเกมได้ทันที โดยไม่ต้องรอดาวน์โหลดหรือว่าอัปเดตนานๆ อย่างที่เราเคยเจอกับการเล่นบนเครื่องคอมพิวเตอร์ปกติ คุณแค่สมัครใช้งานแล้วก็เลือกเกมที่เรามีอยู่ที่อยากเล่น จากนั้นก็เริ่มเล่นได้ทันทีไม่ต้องรอโหลดนานๆ GeForce Now ยังมาพร้อมกับคลังเกมมากมายจากหลายๆ แพลตฟอร์มด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Steam Epic Game Store Ubisoft โดยเฉพาะสำหรับคนที่มีเกมใน Steam หรือว่า Epic อยู่แล้วเนี่ย คุณสามารถเล่นเกมเหล่านั้นได้ทันที โดยไม่ต้องซื้อใหม่หรือคอยโหลดใหม่ให้เสียเวลา แต่ตรงนี้ก็มีข้อจำกัดอยู่บ้าง เพราะว่า GeForce Now ไม่ได้รองรับการเล่นเกมที่เรามีทุกเกมในบัญชีของเรา แต่ว่าเกมดังๆ ส่วนใหญ่ก็มักจะรองรับกันหมด แต่ยังไงก็ต้องลองเช็คให้ดีกันก่อนนะครับ โดยเฉพาะคนที่คาดหวังว่าจะใช้บริการนี้เล่นเกมบางเกมแบบเฉพาะเจาะจงครับ แต่สำหรับเกมเมอร์ที่เล่นเกม Triple A หรือว่าเกมออนไลน์ multiplayer ทั่วไปส่วนใหญ่แล้วก็จะรองรับ Support GeForce Now กันทั้งนั้น นอกจากนี้ GeForce Now ยังสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นบน PC บน Mac หรือว่าบนมือถือ บนทีวี คุณก็สามารถเล่นกับเพื่อนที่ใช้แพลตฟอร์มอื่นได้โดยไม่มีปัญหาอะไร GeForce Now เหมาะกับใคร แน่นอนว่าถ้าลงทุนมี PC เครื่องแรงเป็นของตัวเอง ยังไงก็เล่นเกมได้ตามใจแล้วก็สะดวกสบายมากกว่า แต่ GeForce Now เข้ามาเป็นทางเลือกหรือว่าเป็นตัวเสริมการเล่นเกมของเกมเมอร์ได้ทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นเกมเมอร์ที่มีคอมพิวเตอร์สเปคต่ำ แต่อยากเล่นเกมใหม่ๆ หรือยังไม่อยากลงทุนอัปเกรดคอมในตอนนี้ หรือเป็นสายคอนโซลเกมเมอร์เป็นหลัก แต่มีเกม PC บางเกมที่อยากเล่นจริง ๆ GeForce Now ก็เข้ามาช่วยเหลือตรงส่วนนี้ได้เช่นกัน อีกจุดที่เหมาะก็คือ คนที่อาจจะต้องเดินทางบ่อย มีการทำงานต่างจังหวัด หรือว่าออกนอกพื้นที่เป็นประจำ แต่อยากเล่นเกมแรงๆ โดยไม่ต้องแบก PC หรือว่าโน้ตบุ๊กตัวหนักไป เพราะว่า GeForce Now สามารถเล่นเกมล่าสุดได้ลื่นไหล โดยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์เครื่องแรงๆ เหมาะสำหรับคนที่อยากเล่นเกมได้ทุกที่ทุกเวลา GeForce Now ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมาก และข่าวดีสำหรับชาวไทย GeForce Now เตรียมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในไทยแล้วตอนนี้ และตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครผู้ใช้ทดลองช่วงเบต้าอยู่ ซึ่งคุณสามารถลงทะเบียนได้ง่ายๆ แล้วก็ลองใช้งานได้ก่อนใคร และพิเศษสำหรับคนที่สมัครวันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2024 ยังมีโอกาสลุ้นรับของรางวัลสุดเจ๋ง รวมมูลค่ากว่า 150,000 บาท ไม่ว่าจะเป็น MacBook Air iPad Air หรือว่า iPhone 16 Pro ครับ สรุปก็คือ GeForce Now ไม่ได้เป็นแค่บริการ Cloud Gaming ธรรมดา แต่มันเป็นการเปลี่ยนประสบการณ์การเล่นเกมของเราไปเลยครับ บางครั้งเราอาจจะต้องการเล่นเกมในช่วงที่ไม่ได้มี PC ตัวหลักอยู่กับเรา เช่นการเดินทางไปทำงาน หรือว่าไปเที่ยวพักผ่อนต่างจังหวัด ขอแค่เรามีอินเทอร์เน็ตหรือว่าอุปกรณ์ระดับกลางๆ เราก็สามารถสนุกกับเกมดังมากมายได้ตามใจ ถ้าคุณอยากลองสัมผัสความสะดวกแบบนี้ ไปลงทะเบียนทดสอบในรุ่นเบต้ากันได้เลยครับ แล้วมาพบกับประสบการณ์การเล่นเกมแบบใหม่ที่ไม่เหมือนใครกับ GeForce Now.